เปิดร้านหมิว ลลิตาขายเบเกอรี่อยู่กับลูกสองหลังเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เปิดร้านที่ชะอำขายเบเกอรี่อยู่กับลูก เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับนักแสดงชื่อดังอย่างหมิว ลลิตาปัญโญภาสลูกสาวของนักแสดงอาวุโสอย่างคุณแม่จารุวรรณปัญโญภาสซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าหมิวเองได้ห่างหายไปจากวงการบันเทิงพักใหญ่ ก่อนกลับมาเรียกชื่อเสียงฮือฮาอีกครั้งในบทบาทของมสุธรจากละครเรื่องละและเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านหมิว ลลิตาและก้องนรบดี ได้มีลูกชายด้วยกันสองคนได้แก่น้องแพลงก์ตอน ศศิเดช ศศิประภา ลูกชายคนโต และน้องอีตัน ศักดิเดช ศศิประภา ลูกชายคนที่สองภายหลังหมิว ลลิตาและก้องนรบดี ได้ตัดสินใจจดทะเบียนหย่าร้างกันหลังแต่งงานใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาถึง 15 ปี ล่าสุดต้องบอกเลยว่าส่วนกระแสสังคมสุดๆเมื่อทางด้านของหมิว ลลิตา ได้เปิดร้านกาแฟ Baking Playground at Beach ให้กับลูกชายคนโตน้องอีตัน ซึ่งหากแฟนๆคนใดสนใจร้านตั้งอยู่ที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งงานนี้ทางด้านเพื่อนร่วมงานอย่างแหม่มคาริยาแม็กอินทอชได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า เมื่อคุณลลิตาเปิดร้านเบเกอรี่และโรงแรมสุดน่ารักแถวชะอำแฟนคลับอย่างเราก็ต้องตามอุดหนุนนะคะ ขนมคุณเขาอร่อยมากทุกชนิดรับประกันโดยคุณหมีผู้มีจิตวิญญาณ และ skill การทำขนม แบบมหัศจรรย์ขอแนะนำทุกคนให้แวะมานะคะ สถานที่น่ารักเก๋มาก ขนมอร่อยเหาะที่สำคัญเจ้าของและเชฟมิชลินน่ารักสุดกำลังค่ะ @BakingPlayground @sorasak